สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำหมกโครงไก่ใส่หัวปลีนะคะ เป็นหมกหม้อค่ะ พี่น้องหมกแบบปั่นก้อนนะคะหนูจะบ่ได้ห่อใบตองนะคะ ส่วนผสมของหนูก็จะมีโครงไก่หนึ่งโครงค่ะ พี่น้องสับให้ละเอียดนะคะ ผู้ใดขยันดูมันสับค่ะ พี่น้องก็ให้ละเอียดกว่านี้เนาะค่ะพี่น้องหนูสับได้ซ้ำนี้เพราะว่า หนูปวดแขนค่ะก็สิค่อนข้างก็สิมีกระดูกอ่อนๆอีหยังแน่เนาะค่ะพี่น้องก็ถือว่าละเอียดเติบอยู่ค่ะ ก็จะมีหัวปลีหนึ่งหัวค่ะ พี่น้องอันนี้เครื่องพริกแกงเนาะค่ะเครื่องพริกแกงที่เขาจะโขลกก็จะมีพริกแห้งตะไคร้หอมแดงกระเทียมแค่นี้ละค่ะ พี่น้องเอาอยู่เลยค่ะ แล้วก็จะมีใบแมงลักค่ะ ใบหอมนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดกับตะไคร้นี่จะแบ่งใส่ไปในเอ่อหม้อที่เขาจะต้มเป็นมกมกปั่นมกมกก่อนนะคะ พี่น้องเพราะว่า มกใส่ใบตองก็ได้อยู่ดอกค่ะ พี่น้องแต่หนูห่อบ่เป็นแล้วก็หนูบ่มีเวลาไปหาใบตองค่ะ แล้วก็ที่หนูชอบให้แบบมกหม้อค่ะ พี่น้องมกปั่นก่อนนะคะเราสามารถซดน้ำได้นำค่ะ พี่น้องน้ำซุปที่เราเฮ็ดต้มไก่เนี่ยค่ะ พี่น้องตักมาแล้วก็ซดน้ำได้นำแซ่บค่ะ พี่น้องหนูกินแล้วหนูติดใจเมนูนี้ค่ะ เมนู กินมาแต่น้อยค่ะ พี่น้องก็จะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจากทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเอาละค่ะบ่เป็นการเสียเวลามากค่ะหนูสภามาตำบักพริกกันค่ะ พี่น้องค่อยตำโครงไก่กับหัวปลีเนาะค่ะส่วนหัวปลีนี่หนูเอาไปซับแช่น้ำนะคะ พี่น้องใส่น้ำส้มกับเกลือไปค่ะซ้ำเฮาตำโครงไก่แล้วนะคะ ค่ะก่อนอื่นเราใส่ ตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกแห้งลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ เพื่อที่เฮาสิได้โขลกให้มันละเอียดเนาะค่ะพี่น้อง โขลกพริกแกงนี่ค่ะพี่น้องเครื่องแกงนี่ให้ละเอียดเลยค่ะ พี่น้องค่อยใส่โครงไก่ลงไปค่ะ เอาละค่ะพี่น้องพอหนูตำพริกเริ่มละเอียดนะคะหนูก็จะใส่โครงไก่ลงไปที่เฮาสับแล้วเรียบร้อยค่ะ ตำเลยค่ะทีนี้ นี่ค่ะเฮาก็ตำโครงไก่เนาะค่ะพี่น้องให้มันเข้ากับพริกที่เฮาโขลกไว้ค่ะ ตำให้มันเนียนให้มันเหนียวคือคล้ายๆกับเอ่อทอดมันเลยเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเวลาปั่นน่ะมันค่อยสิบ่แตกค่ะ เอาหัวปีใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง ที่เฮาเอาไปแช่กับน้ำส้มไว้นะคะแช่แช่น้ำส้มแช่เกลือไว้ค่ะหัวปีเฮาสิบ่ดำค่ะ หัวปีนี้เอามาตำส้มก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง แต่หนูบ่ได้เคยตำจักเทื่อดอกค่ะ เอาละค่ะ ตำให้เข้ากับโครงไก่ค่ะ โคกหนูก็หน่อยโพด เมนูนี้เด้อค่ะพี่น้องถ้าบ่ขยันอีหลีนี่เฮ็ดกินบ่ได้อะค่ะ สับแล้วก็มาตำแล้วค่ะพี่น้องค่อยสิกินได้ เอาไปต้มให้มันสุกต่ออีกค่ะ ต้องมีเวลาแล้วก็ขยันอีหลีค่ะพี่น้องอันนี้หนูเฮ็ดสาธิตให้เบิ่งซื่อๆบ่ค่ะ พี่น้องกลับไปอยู่บ้านอยู่ซองหรือว่าพี่น้องอยู่บ้านเห็นเนาะค่ะอยากเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเป็นเมนูง่ายๆประหยัดค่ะพี่น้องโครงไก่ก็ซื้อมาจากโครงสองโครงค่ะ หรือถ้าจะซื้อแบบที่เขาบดแล้วก็มีค่ะพี่น้อง แต่พวกหนูอยู่กรุงเทพซื้อมาสับเองค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ ที่นี่พอตำแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องบ่ทันได้แล้วเด้อค่ะเราต้องตำต่ออีกเลยค่ะพี่น้อง เราก็จะทำการปรุง ปรุงแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ สองทัพพี แล้วก็ตามด้วย น้ำปลา กะเอาเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรสบ่ต้องกลัวเค็มนะคะพี่น้องเพราะว่าเราไปต้มในน้ำจังไดน้ำซุปเราก็ต้องใส่พวกผงปรุงรสอยู่แล้วเพราะไม่ค่อยสนัวค่ะ เอาละค่ะพอเราปรุงแล้วเรียบร้อยค่ะตำให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะพอตำเข้ากันดีเบิดแล้วค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่ ผักลงไป ก็จะมีใบหอมผักอีตูแล้วก็ใบมะกรูดนะคะพี่น้อง แล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันค่ะผสมกันให้เข้ากันค่ะพี่น้อง ฮอดตอนนี้ข้าวบ่ตำแล้วค่ะคนๆให้มันเข้ากันเอานะคะ ป๊าดเมนูนี้อาจจะคลิปยาวเลยเด้อค่ะพี่น้องเอาละค่ะ สำนีเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูคนให้เบิ่งสำนีค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปต้มเลยค่ะ ค่ะหลังจากข้าวตำแล้วเรียบร้อยผสมแล้วเรียบร้อยค่ะทีนี้เราก็จะมาต้มใส่หม้อค่ะในหม้อนี่ค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะเพื่อให้น้ำซุปนัวเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องโอ้ยยุงกัดหนู ข้อดีของการเฮ็ด เอ่อหมกหม้อค่ะเราสามารถ ซดน้ำซุปได้นำค่ะพี่น้องเราสามารถปรุงได้ตามใจปากเจ้าของนะคะพี่น้องแต่ถ้าหมกใบตองนะเฮาซิมบ่ได้ค่ะเฮาต้องใส่วิธีการกะเอานะคะ แล้วในหม้อนี้หนูก็ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปค่ะพี่น้อง ที่นี้เฮาก็ปั้นเป็นก้อนค่ะขออนุญาตใส่มือนะคะพี่น้องนี่ค่ะ ปั้นเป็นก้อนลงไปเลยค่ะ มาก้อนใหญ่ก้อนหน่อยค่ะ ใส่ลงไปเลยว้าก้อนเดียวอิ่มเลยค่ะพี่น้อง เอาอยู่ เฮ็ดกินเจ้าของนะคะ เอาให้มันคักๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มือเฮาสะอาดค่ะพี่น้องบ่ต้องบ่ต้องย้านเด้อค่ะเพราะว่าหนูมือหนูหนูต้องฟอกตลอดแล้วก็จั่งใดเฮาก็เอามาต้มให้มันสุกอยู่ค่ะ นี่ค่ะมาก่อนใหญ่ก่อนหน่อยเฮ็ดไปเลยค่ะตามใจปากเฮาเลยค่ะเพราะว่าเราทำกินเอง นี่ค่ะ คนละก่อนก็เอาอยู่เลยค่ะ อืม ก่อนของง่ายโคโลเคเลเลยค่ะ ก่อนสุดท้ายที่ไงค่ะค่ะพี่น้องกะบ่ทอกันที่นี่ เอาละค่ะ ผู้ใดเด็กก่อนสุดท้ายอิ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจนกว่าไก่สิสุกเนาะค่ะอันนี้หนูกะเวลาให้บ่ได้ค่ะพี่น้องบอกบ่ได้ว่าจักนาทีจักชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเองเนาะค่ะว่าถ้าโครงไก่เฮาสุกแล้วอิหยังสุกเฮาแล้วค่อยชิมเบิ่งน้ำซุปค่ะถ้ามันบ่นัวหรือมันจืดมันจางไปเฮาสามารถเติมน้ำปลาร้าหรือเติมผงปรุงรสลงไปได้อีกค่ะเติมเกลือเติมอิหยังลงไปได้อีกในในน้ำซุปเฮาเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเมนูนี้เนี่ย สิกินน้ำมันนำค่ะพอคลุกคลิกนะคะพี่น้องสิบ่ได้กินแต่เนื้อมันเนาะค่ะ อ่าค่ะพี่น้องหนูขออนุญาตต้มไปเรื่อยๆจนกว่าสิสุกเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกรอบนึงจ้า เอาละจ้าพี่น้องหลังจากหนูต้มไปสี่สิบห้านาทีค่ะเราก็จะได้โครงไก่ที่สุกแล้วค่ะพี่น้องสังเกตง่ายๆเนาะค่ะหนูหูแล้วค่ะสังเกตมองใดค่ะโครงไก่มันจะลอยขึ้นมาค่ะพี่น้องหลังจากที่มันสุกแล้วนะคะพี่น้องนี่ละค่ะเอาละจ้ามาค่ะที่นี่เดี๋ยวหนูสมาตักใส่ซ้ำให้เบิ่งค่ะเป็นจังไดหมกโครงไก่ใส่หัวปลีหนูจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องวิธีทำ ซึ่งค่อนข้างสิยุ่งยากแน่นะคะพี่น้องทั้งสับทั้งตำและปั้นออกมาเป็นก้อนและต้มในหม้ออย่างนี้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยรับรองว่าแซ่บค่ะลืมความเมื่อยที่เฮาเฮ็ดไปเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะคือเมนูหมกโครงไก่ใส่หัวปลีของหนูค่ะแซ่บแซ่บโครงไก่ค่ะมันสกรุบๆแน่หน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็หัวปลีนุ่มๆอ่อนๆค่ะแล้วก็เฮาสิมีน้ำนะคะพี่น้องที่หนูชอบแบบปั้นก้อนจังซี่เพราะว่ามันมีน้ำให้เฮาซดได้ค่ะพี่น้อง นะคะอันนี้ก็คือมักไผมักมันนะคะพี่น้องให้หมกใส่ใบตองมันก็แห้งนะคะมันก็จะบ่มีน้ำให้เฮาซดอันนี้คือซดน้ำไปน้ำหมกโครงไก่คุยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆค่ะพี่น้อง หรือผู้ใดมีเวลาก็ตำบักหุ่งไปนำค่ะแซ่บค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะถ้าผู้ใดมีเวลาหรือว่าผู้ใดขยัน <laughs> ขยันโขกขยันตำขยันสับคือหนูค่ะลองเบิ่งค่ะเป็นเมนูที่บ่ยุ่งยากปานใดดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าจะเสียเวลาในนิดนึงค่ะนะคะอุปกรณ์เฮาก็หาง่ายๆหัวปลีกับโครงไก่นะคะก็หาซื้อมาได้ค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าหากหากผู้ใดบ่มีเวลาเฮ็ดอีหลีแนะนำว่าให้ซื้อกินก็ได้ค่ะพี่น้องมันยากอีหลีค่ะกว่าสิสับโครงไก่แต่ละโครงให้ละเอียดเลยค่ะแล้วก็มาตำให้มันเหนียวคือทอดมันแล้วก็มาปั่นต้มในหม้อนะคะนี่ค่ะหนูฮักพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนได้ค่ะพี่น้องหนูเฮ็ดให้เบิ่งนี่ค่ะ ปกติเมนูนี้สังเกตเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องหนูสิบ่ค่อยเฮ็ดเพราะว่ามันยุ่งยากทั้งสับทั้งตำค่ะแต่ว่าหนูอยากแชร์ให้พี่น้องได้กินของแซ่บๆค่ะปรุงเอาถูกปากเจ้าของค่ะมักเผ็ดกว่านี้ใส่บักพริกโดดสอดเข้าไปในโครงไก่นำค่ะพี่น้องสิแซ่บค่ะนะคะพี่น้องเอาล่ะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอเนาะค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มาบอกนัวหัวม่วนมากินข้าวร่วมพาด้วยกันเนาะค่ะเป็นเมนูบ้านๆนะคะพี่น้องสิบ่ได้เลิศหรูหรอกค่ะพี่น้องอะเน้นความเป็นบ้านๆเนาะค่ะนี่แหละค่ะคือความเป็นบ้านๆหมกโครงไก่ใส่หัวปลีของหนูค่ะพี่น้องมาค่ะที่นี้มากินข้าวด้วยกันแซ่บๆจ้า